ข้อห้า เศษสองส่วนสามเท่ากับเศษส่วนใด จากโจทย์เศษสองส่วนสามทำการคูณนะคะ เราจะเติมเศษส่วนใดก็ได้ที่ตัวเศษและตัวส่วนเท่ากัน สามารถเติมได้นะคะ เลือกเติมได้ที่จะให้ดูนี้จะเป็นเพียงตัวอย่างคำตอบนะคะ เราอาจจะเติมสองตัวส่วนก็เติมสองนะคะ ทำการคูณค่ะ สองคูณหนึ่งเป็นสอง สองคูณสองเป็น สี่ นำสามคูณสอง สามคูณหนึ่งเป็นสาม สามคูณสองเป็น หก ให้สังเกตเศษส่วนที่นำมาคูณ ตัวเศษและส่วนจะต้องเท่ากันนะคะ ก็คือเศษสองส่วนสอง ข้อห้า เศษสองส่วนสาม เท่ากับเศษสี่ส่วนหกอยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ